น้ำท่วมครับปากซอยน้ำท่วม โอ้โห ยังไม่ลดเลยครับ เดี๋ยวรอให้รถรถเก๋งคันนี้ไปก่อน ฝนตกหนักเมื่อคืนครับรถเก๋งคันนี้ก็ ดูครับ โอ้โหลุยไปตามรถเก๋งเลยนะครับ น้ำตก โอ้ยท่วมครับดูดิ โอ้โห น่าจะ ลุยได้นะครับสกูปปี้ไอลุยได้ไม่ดับนะเดี๋ยวดูก่อนไม่ดับ น้ำครึ่งล้อนะครับ ครึ่งล้อเลยนะครับนี่ อุ้ยรถสวนมาครับ ตายหาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหอุ้ย เปียกถึงเปียกขึ้นมาตรงขาเลยนะครับนี่ ดูดิ แต่สกูปปี้ไอก็ลุยได้ครับ น้ำท่วมครึ่งล้อนะ ประมาณ สามสิบเซนนะครับ ประมาณสามสิบเซนสี่สิบเซน อุ้ยลืมแมส อ่าเอ้ย ลืมแมสลืมแมส ตอนนี้ก็ตอนกลับนะครับ ดูตอนกลับนะครับว่า น้ำ น้ำท่วมครึ่งล้อนะ ไปได้ ตอนนี้ก็จะไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปทดสอบดูว่ามัน จะดับไหม โอ้ดูครับรถปูน โอ้ โอ้ รถปูนก็ไปได้สบายเลยรถสูง โกปี้ไปครับ ไปดูอีกรอบหนึ่งครับอุ้ยมีรถสวนมาด้วยครับตอนนี้จะรอดหรือเปล่านะ น้ำกระจายครับ โอ้ รอบนี้มันน่าน่าจะรอดนะ น้ำท่วมว่าน้ำ โอ้ต้องยกขานั่นไงเรียบร้อยดับ ดับ โอ้ติดแล้ว โอ้โหคิดว่าไม่ติดครับ ต้องเบาๆนะครับเพราะว่าถ้ารถสวนมาดับแน่ เมื่อกี้รถสวนมาดับครับ แต่ถ้าไปเบาๆก็ไปได้นะครับ ดับโอ้โห แต่ก็ผ่านได้สบายนะครับโอเค รอดรอด ไม่ถือกับว่าสตาร์ทไม่ติดเพราะว่าน้ำน่าจะกระเด็นเข้าหัวเทียนเฉยๆนะครับ โอเค ไม่ดับ ไม่ดับ โอเคครับผ่านนะครับ ตอนนี้ตอนกลับนะครับ ต้องขี่เบาๆนะครับเดี๋ยวน้ำกระเด็นเข้า ไม่งั้นรถดับนะครับ และตอนแรกตอนที่มา รถสวนสองคันดับกลางถนนเลยครับเนี่ย แต่รอบนี้เราขี่เบาๆนะ ไม่มีรถสวน ถึงแล้วถึงแล้วรอดหรือไม่รอดรอดหรือไม่รอด อ๋อ รอด